กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับ Health Secret by ดร.อรวรรณเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ ที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาให้คำแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม คือดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อที่จะทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค ในขณะเดียวกันนะคะ สิ่งที่คุณหมอแนะนำเราก็สามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายมากๆเลย นอกจากนี้ก็ยังจะมีคำแนะนำเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพเพื่อเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพให้เราดูดี smart สดใสไปตลอดกาลค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาพูดถึงโรคฝีดาษลิงที่หลายคนให้ความสนใจและวิตกกังวลกันเป็นอย่างมากนะคะ คุณหมอจะให้คำแนะนำถึงวิธีการในการรับมือเพื่อที่จะทำให้เรานั้นไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป ไปติดตามข้อมูลด้วยกันในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณนะคะ วันนี้ก็มี สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องฝีดาษลิงค่ะ หรือ Monkeypox นะคะ Monkeypox เนี่ยก็เพิ่งมีเคสแรกที่เข้ามาในเมืองไทยเมื่อเดือนกรกฎาคมนะคะ โดยชาวต่างชาติอายุ 17 ปี ซึ่งเป็นชาวไนจีเรีย เราคุ้นเคยกับ Chickenpox หรือไข้ฝีดาษมาก่อนนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยมีการระบาดอยู่เรื่อยๆอยู่ประมาณ1,000 ปี แล้วก็เราได้วัคซีนกันจนกระทั่งโรคเนี่ยสงบลงไป แล้วก็งดการฉีดวัคซีนมาตั้งแต่ปี 2019 แล้ว เพราะว่าควบคุมได้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็เพิ่งมาพบฝีดาษลิงเริ่มระบาดใหม่ แต่ว่าเป็นจากสัตว์สู่คนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยในไข้ทรพิษหรือไข้ฝีดาษซึ่งเรียกว่า smallpox เนี่ยมีมานานเนี่ยเป็นการติดต่อเฉพาะคนสู่คนและติดต่อทางเดินหายใจนะคะ แต่สำหรับฝีดาษลิงเนี่ยติดต่อในแอฟริกานะคะ แล้วก็ติดต่อจากคนสู่สัตว์ โดยเฉพาะสัตว์ก็จะมีลิงกับสัตว์ที่เป็นสัตว์แทะนะคะ พวกกระรอกกระแตอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อได้ทั้งทางลมหายใจและการสัมผัสกับ ผิวที่เป็นผื่น โดยที่คนที่ติดเชื้อเนี่ยค่ะก็จะมีอาการเป็นไข้นำมาก่อนสัก 3 วันนะคะ หลังจาก 3 วันก็จะเริ่มมีผื่นขึ้น ผื่นก็จะเป็นผื่นแดงๆ แล้วต่อมาเป็นตุ่มนะคะ แล้วก็มีตุ่มน้ำเกิดขึ้น ตุ่มน้ำก็กลายเป็นตุ่มหนอง จากตุ่มหนองก็จะมีตกสะเก็ดลึก สะเก็ดนี่จะลึกเมื่อหายแล้วมักจะมีแผลเป็น เช่นเดียวกับตอนที่เรากลัวโรคฝีดาษก็คือโรคแผลเป็นจากฝีดาษนะคะ แต่ว่าฝีดาษเนี่ยไม่ถึงตาย ถึงตายถึง 30% ค่ะ แต่ฝีดาษลิงเนี่ยตาย 1-10% เท่านั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของฝีดาษของลิง ซึ่งมี 2 ชนิดค่ะ นั้นในคนที่มีอาการนี่เราก็จะรักษาตามอาการนะคะ เช่นเป็นไข้ก็กินยาแก้ไข้แก้ปวดไปนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือการ isolation ก็คือการกักตัว เมื่อมีอาการสงสัยก็ตรวจ เช็คทางแลบได้ แล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยส่งแลบตรวจแล้วเนี่ยถ้าพบว่าบวกก็ต้องกักตัวเองประมาณ 3 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์ไม่เกิน 28 วันนะคะ รอจนกระทั่งผื่นเนี่ยตกสะเก็ดแล้ว ถึงจะเป็นช่วงที่ไม่ติดต่ออีกต่อไปนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยคนที่มีอาการมากๆก็อาจจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านไม่มีเคสถึงตายยกเว้นผู้ที่มีอาการโรคเรื้อรังมีผู้สูงอายุแบบนี้นะคะ ก็จะแนะนำพบแพทย์แล้วก็จะต้องรับยานอนกักตัวที่โรงพยาบาลค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือการป้องกันตัว แล้วก็เคสพวกนี้ระบาดในการสัมผัสจึงพบมากในชายรักร่วมเพศมากกว่า 90% เนี่ยเป็นจากเพศสัมพันธ์นะคะ นั้นการระวังตัวเองก็คือการหมั่นล้างมือนะคะ ใส่แมสเพราะมันติดต่อทางลมหายใจและการสัมผัส 2 ก็คือไม่อยู่ในที่แออัดนะคะ แล้วก็ในคู่ที่สงสัยก็ให้กักตัวเองและทำการตรวจด้วยค่ะ สำหรับทุกๆท่านนะคะ ขอให้ปลอดโรคปลอดภัย แล้วก็ระมัดระวังตัวเอง ก็ กันกันย่อมดีกว่าการรักษาค่ะ ดร.อรวรรณ The Miracle of Holistic Healing อัศจรรย์แห่งศาสตร์การแพทย์องค์รวมเพื่อการบำบัดค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ